อ๋อเนี่ยมีเรื่องที่กองทัพขอคืนพื้นที่จากว้าแดง
มี มี มี
มีค่ะเมื่อวานนี้
แม่ฮ่องสอน ชายแดนตึงเครียดไทยสั่งว้าแดงถอนกำลังหลังว้าแดงล้ำแดนเข้ามาตั้งฐานในเขตไทยตรงข้ามอำเภอปายของแม่ฮ่องสอน กลาโหมสั่งกองทัพบกเตรียมกำลังพลยุทโธปกรณ์ปกป้องอธิปไตยท่านผู้ชม ที่มาที่ไปเนี่ยเพจคนล้านนาเขาระบุว่าชายแดนด้านแม่ฮ่องสอนกำลังตึงเครียดอย่างหนัก
หลังจากที่กองทัพบกไทยสั่งให้กองกำลังว้าแดงที่รุกล้ำมาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เขตไทยเนี่ยค่ะ
อืม
ให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่เขตไทย
อืม
และปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสู้รบ
อืมขณะที่มีแหล่งข่าวใช่ไหม
ทาง แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงค่ะ กองกำลังกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน เอส เอส เอ เปิดเผยว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยบริเวณดอยหนองหลวงและดอยหัวม้าด้านตรงข้ามพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยกำลังตึงเครียดหนักเลยกองทัพสหรัฐว้า
อืม กำลังตึงเครียด
ยู ดับเบิลยู เอส เอ ในพื้นที่บ้านคายหลวง ได้เสริมกำลังทหารพร้อมกับอาวุธค่ะจำพวกปืนคอแปดสิบเอ็ดมมปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบมมเข้าไปเพิ่มเติมที่ฐานดอยหัวม้า
อืม
ฐานหนองหลวงแล้วก็ฐานย่อยรวมห้าฐานโดยทราบมาว่าทางการไทยสั่งให้กองกำลังว้าแดงถอนกำลังออกจากพื้นที่ไทย
อืม แล้ว
คือจริงๆถ้าย้อนไปอ่ะช่วง สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนมีมีสมาชิกระดับสูงของกองกำลังว้าแดงหกคนมาพบกับเจ้าหน้าที่ไทยนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
อาทิตย์ที่แล้ว อืม
หารือกันเรื่องปัญหายาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองการรุกล้ำแผ่นดินของไทย
อืม
ของกองกำลังว้าในพื้นที่ดอยหัวม้าแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ซึ่งฝ่ายไทยเนี่ย
ขอให้ว้าแดงเนี่ยถอนกำลังที่รุกล้ำเข้ามาในเขตไทย
ขณะที่
คณะของผู้แทนว้าแดงก็ได้รับข้อเสนอของฝ่ายไทยเนี่ยเอาไปรายงานให้กองบัญชาการกองทัพสหรัฐว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่เมืองปางซาง
อืม
และก็ระบุเอาไว้ว่าจะให้คำตอบภายใน สามสิบ วันค่ะ
อืม
ซึ่งกำหนด สามสิบ วันก็คือวันที่ สิบแปด ธันวาคม
ต่อมาเมื่อวันก่อนยี่สิบพฤศจิกา
กองกำลังว้าแดง ยู ดับเบิลยู เอส เอ กองพลน้อยที่ เจ็ดเจ็ดแปด
อืม
ได้สั่งการให้กองกำลังติดอาวุธทหารว้าแดงที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทยรวบรวมพิกัดที่ตั้งของฝ่ายไทยและกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน เอส เอส เอพร้อมกับถ่ายภาพฐานที่มั่นทหารไทย
อืม อ้าว
และรายงานให้กองบัญชาการกองทัพว้าเมืองปางซางเป็นการด่วน
ขณะที่ฝั่งทหารไทยเป็นยังไง
มีคำสั่งให้กองพันปืนใหญ่ในสังกัดกองทัพภาคที่สามสำรวจจุดวางปืนใหญ่สนาม
อืม
เพื่อเตรียมการยิงสนับสนุนต่อทหารราบของไทยถ้ามีการเข้ายึดฐานที่มั่นของว้าแดงที่อยู่ในเขตไทย
อืม
คือมันมีแหล่งข่าวจากกองทัพสหรัฐว้าหรือว้าแดง ซึ่งเปิดเผยกับสื่อสื่อ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยค่ะว่าสิ่งที่ทางการไทยเรียกร้องเป็นเรื่องที่เขายอมรับไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าพื้นที่ที่กองทัพว้าเข้ามาประจำอยู่ไม่ได้อยู่ในเขตไทยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมของกองทัพพม่าด้วย ดังนั้นจึงไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของไทยได้
อืม
และไม่ว่าใครจะมาขอร้องให้เขาถอนกำลังออกจากพื้นที่เขาก็ทำตามไม่ได้ ทางกองทัพว้าทำหน้าที่แค่ปกป้องอธิปไตยของตัวเองเท่านั้น แล้วก็บอกกับสื่อด้วยว่าไทยไม่ควรจะใช้การกดดันแบบนี้ต่อกองทัพว้า เพราะว้าไม่ได้รุกล้ำอธิปไตยเข้ามาฝั่งไทยแม้แต่คืบเดียว
อ้าว
และถ้าฝ่ายไทยรุกล้ำเข้าไปในเขตว้า ว้าก็จะมีวิธีการตอบโต้
อ้าว ยังไงล่ะเนี่ย คือหลายปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยที่มีการเจรจากับว้าแดงใช่ไหม
ขอให้ถอนกำลังออกจากฐานแต่ว้าแดงปฏิเสธ แล้วก็ยืนยันว่าถ้าทหารไทยบุกเข้าไปในฐานของว้า
อืม
ทางว้าก็จะตอบโต้อย่างสาสม มันก็เลยคาราคาซังต่อเนื่องแบบนี้มาประมาณสิบกว่าปีค่ะ
ฮะ
เห็นว่าสิบกว่าปี คืออย่างล่าสุดอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ออก เพราะว่าเขาไม่ได้รุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของไทย และตรงนี้ก็ไม่ใช่ของเมียนมาด้วย
อืม
มันเป็นพื้นที่ในส่วนของเขา
อ้าว
ดังนั้นถ้าไทยรุกเข้ามาเขาก็จะตอบโต้
อ้าวเพราะฉะนั้นล่าสุดมีแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมแจ้งนะครับว่ากลาโหมสั่งการกองทัพบกและให้เตรียมความพร้อมกำลังพลกับยุทโธปกรณ์
เพื่อจะดู
ถ้ายืนยันแบบนี้นะ
ค่ะเพื่อจะดูแลรักษาอธิปไตยของไทยบริเวณชายแดนพื้นที่ภาคเหนือด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เพื่อ อืม
หลังจากที่กองทัพบกให้กองทัพสหรัฐว้าใต้เร่งถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ข้อพิพาทจำนวนแปดฐานปฏิบัติการ
คือพื้นที่นี้ความจริงอยู่ระหว่างการเจรจาระหว่างกองทัพบกไทยกับกรมกองกำลังชาติพันธุ์ว้าแดงแต่ปรากฏว่ากองกำลังว้าแดงกลับเข้าไปยึดเป็นฐานที่มั่นทางทหาร อ่ะ ท่านผู้ชม ต้องเฝ้าระวังดูให้ดีเหมือนกันนะทำไปเล่นไปเนี่ย หาน้อง
อืม
ใช่ไหม และถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นที่เปิดเผยความกดดันก็อย่างที่ว่าก็จะกดดัน อ่ะเราฟังข่าวนี้ก็ไม่สบายใจเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม เอา